แต่ไม่ใช่สำหรับพี่เล็กนะคะ พี่เล็กพร้อมเกษียณค่ะ เพราะพี่เล็กเตรียมตัวมาดี พี่เล็กวางแผนไว้หนึ่งร้อยปีค่ะ ที่สำคัญคืออยู่ได้จริงและไม่เป็นภาระใคร โดยที่เงินไม่หมดด้วยค่ะ พี่เล็กเกษียณตัวเองตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีนี้พี่เล็ก ห้าสิบหก ย่าง ห้าสิบเจ็ด ตอนที่ทำงานที่เมืองไทยเนี่ยเนาะ พี่ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องเกษียณหรือเรื่องอะไรเลยตอนจบใหม่ๆอะเนาะแต่พอพี่ไปอยู่ที่อเมริกา พี่มองเห็นคนอเมริกาเนี่ยเขาดูแลตัวของเขาเอง เขามีวิธีการบริหารจัดการทางการเงินต่างกัน ก็เลยทำให้พี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องวางแผนชีวิต พี่เล็กแม็กซิมัมตัวเองไว้เลยว่า หนึ่งร้อย ปี ถ้ามีอิสระทางการเงินเนี่ยเราจะมีความสะดวกสบายใจ ข้อหนึ่งที่พี่อยากจะบอกกับทุกคนเลยนะคะว่าหาได้เท่าไหร่ไม่ไม่เท่ากับคุณเหลือเท่าไหร่ คือพี่เล็กเนี่ยจะแบ่งเงินออกเป็นสามกองเนาะ กองแรกก็คือเงินเก็บก็คือเก็บ แม้ว่าพี่จะเกษียณแล้วพี่ก็ไม่ได้ดึงเงินเกษียณมาใช้ทั้งหมด ดังนั้นเราก็ยังเก็บ เราอาจจะเก็บได้น้อยลง สมมติเมื่อก่อนเราเก็บได้เดือนละ ห้าหมื่น ตอนนี้เราอาจจะเก็บได้ หนึ่งหมื่น แต่เราก็ยังเก็บอยู่ค่ะ พี่เกษียณแล้วพี่ก็ยังแบ่งเงินลงทุนอยู่ เงินมันเหลือก็ยังดีกว่ามันอยู่ในแบงก์แล้วมันไม่ได้ดอกเบี้ย ส่วนอันที่สองก็คือเงินฉุกเฉิน และอีกส่วนนึงก็คือเงินใช้จ่ายประจำเดือนปกติเนี่ยเงินใช้จ่ายประจำเดือนก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางค่าบ้านค่าเสื้อผ้าค่าอาหารค่าน้ำมันรถเราจะไม่ใช้เงินงบเกินไปจากนี้ ถ้าเราใช้งบเกินไปจากนี้ เราต้องรู้ว่าเราจะไปลดค่าใช้จ่ายอะไรได้ในเดือนต่อไป ถ้าเราใช้เงินในปัจจุบัน แล้วเราใช้เงินในอนาคต เรามั่นใจได้ยังไงคะว่าเราจะหามาได้ อัตราเงินเฟ้อนี่มันเพิ่มขึ้นจำนวนเงินที่มากขึ้นไม่ได้แปลว่าเราจะซื้อสินค้าได้มากขึ้น เราอาจจะซื้อสินค้าได้ลดลงด้วยซ้ำ เราเราไม่ควรจะเก็บเงินแต่เงินสดอย่างเดียว เรื่องของการเล่นหุ้นหรือการบอนหรือการซื้อทองคำเนี่ยต้องเรียนรู้ต้องศึกษา อย่างพี่เล็กในจริตพี่เล็กเป็นคน conservative นะ เป็นคนยุคเก่าพี่เล็กอาจจะชอบเรื่องของบอนอะไรที่มันเห็นเห็นผลตอบแทนโดยที่ไม่มีความเสี่ยงมากนัก เช่นอสังหาริมทรัพย์ คือพอเรา แปดสิบ ไปแล้วที่ดินที่เรามีอยู่หรือคอนโดก็มาชดเชยรายได้ที่เราเคยทำงานได้แล้วเราทำงานไม่ได้แล้ว แม้ว่าเราจะมีสิทธิประกันสังคมมีสิทธิ์ สามสิบ บาททุกโรคแต่เราก็ยังต้อง plan ไว้ มันอาจจะมีเรื่องฉุกเฉินที่เราจะต้องจ่าย พี่เล็กเคยเป็นคนไข้ที่ป่วยมาก่อน เราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราป่วยเนี่ยคุณภาพชีวิตคุณภาพสุขภาพจิตและภาระที่จะต้องไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่อายุแก่แล้ว เราก็จะมองว่ามันเป็นภาระของเขาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมานั่งดูว่าอะไรบ้างที่มันจะทำให้ส่งเสริมภาวะการหายของเรา ถ้าเราจะต้องเป็นตอนอายุ เจ็ดสิบ กับเราจะต้องเป็นอายุตอน เก้าสิบ ก็ขอให้มันเป็นตอนอายุ เก้าสิบ เวลาที่เรามีเงินอยู่แล้ว แล้วพอเกษียณปุ๊บหยุดละเราก็เริ่มใช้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 อยากจะไปไหนอยากจะเที่ยวอยากจะอะไรเออฉันไม่ได้ใช้มาตอนสมัยฉันทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันสลดนะคะที่เราจะ ต้องไปพึ่งพาหรือเราจะต้องไม่วางแผนแล้วทำให้เกิดภาระกับลูกหลานหรือภาระกับตัวเองแล้วที่สุดคุณค่าของตัวเราเองเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยความรู้สึกของตัวเราเองดังนั้นเนี่ยการวางแผนการเงินไม่ว่าคุณจะเกษียณตอนห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบสำคัญทั้งในแง่ที่ก่อนที่คุณจะเกษียณคุณวางแผนยังไงและหลังที่คุณเกษียณแล้วคุณมีเงินเท่าไหร่แล้วคุณยังต้องวางแผนต่อยังไง